ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความจริง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์ประเทศ ร่วมสนับสนุนสินค้าคุณภาพจาก T-News
บันทึกกบฏโดยสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม ผู้ต้องหาคดีกบฏประวัติศาสตร์ของมวลมหาประชาชนที่ร่วมกันโค่นล้มระบอบทักษิณ
37 ปีก่อน ตั้งใจจะเป็นกบฏ ไม่ถูกจับกุมคุมขัง กระทำการไม่สำเร็จ หวังตลอดมาว่าจะมีโอกาส เปลี่ยนแปลงประเทศจากความเลวร้ายที่มีไปสู่สังคมที่ดีงาม วันนี้สังคมไทยถูกกระทำย่ำยีอย่างยับเยินอีกครั้งจากทุนสามานเผด็จการทักษิณ วันที่รอคอยมา 37 ปีจึงมาถึง แม้จะถูกจับกุมคุมขัง แต่ก็ขอประกาศว่าจะสู้จนกว่าจะได้ชัยชนะ
สู้จนสุดชีวิตจนกว่าระบอบทักษิณจะหมดสิ้นจากแผ่นดินไทย เมื่อตัดสินใจสู้ได้ไตร่ตรองดีแล้ว ขอจงร่วมกันจนได้ชัยชนะ ข้อความบทหนึ่งจากหนังสือบันทึกกบฏของสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม ที่บอกเล่าภารกิจแห่งชีวิต พร้อมเปิดเผยตัวตนของเขาได้เป็นอย่างดีว่า เขาคือกบฏ เราขอเสนอหนังสือบันทึกกบฏจากราคาปกติ 180 บาท เหลือเพียง 150 บาท และพิเศษวันนี้สั่งซื้อหนังสือบันทึกกบฏร่วมกับชุด DVD ในหลวงของเรา หรือ VCD ปฏิวัติประชาชน พร้อมหนังสือถอนคำพูดทุกคำในการเสวนาอย่างใดอย่างหนึ่ง ในราคาพิเศษ 300 บาท หรือพิเศษสุดสั่งซื้อทั้งหนังสือบันทึกกบฏและชุด DVD ในหลวงของเรา และ VCD ปฏิวัติประชาชน พร้อมหนังสือถอนคำพูดทุกคำในการเสวนา ร่วมกันจากราคาปกติ 580 บาท เหลือเพียง 350 บาท ค่าจัดส่ง 50 บาท สนใจผลิตภัณฑ์ติดต่อสั่งจองได้ทาง 02 525 4226 หรือ SMS 467 8999 โดยพิมพ์ชื่อและเบอร์โทรศัพท์ แล้วทางเราจะติดต่อกลับไป
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความจริง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์ประเทศ ร่วมสนับสนุนสินค้าคุณภาพจาก T-News